นี่เป็นโรงแรม ATAMI HOTEL นะคะ ก็ คือในโรงแรมเนี่ยจะมี อันนี้หน้าห้องนะคะ เข้ามา ปรึ้งเรามาดูกันนะคะว่าในนี้ เขามีอะไรให้บ้างนะคะ เข้ามาก็ล็อกประตูก่อนเลยเนาะ
มีไฟฉายสำรอง
เข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำก่อนเลยนะคะ ในห้องน้ำก็จะมีผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ด มี ไดร์เป่าผม มีอ่างล้าง อ่างอาบน้ำนะคะ ฝักบัว มีแชมพู แล้วก็สบู่เหลวให้นะคะ ในห้องพักมีอะไรยังไงก็มาดูกันนะคะ อันนี้จะได้ห้องเป็น double bed นะคะ double bed ก็จะมีทีวีจอแบนให้ค่ะ ก็โรงแรมค่อนข้างจะเก่าหน่อยนะคะ ก็ สวิตช์ไฟแล้วก็ปลั๊กนะคะ
หวีผม
ไปเลย ทีนี้ก็ในห้องน้ำเนี่ยนะคะอ๋อไม่ใช่พูดผิด ในตู้เย็นนะคะ ก็จะมีน้ำอุ้ย บนหัวตู้เย็นนะคะ เลื่อนมา ก็จะเป็นอย่างนี้ ในตู้เย็นก็จะมีน้ำเปล่าให้2ขวด แช่เย็นไว้แล้วนะคะ อันนี้อยู่ตรงนู้นขวดหนึ่งค่ะ ข้างบน2แล้วก็มีกาน้ำร้อนนะคะ ในกานี่ยังไม่มีน้ำนะคะ เราก็ต้องเอาน้ำเติม มีโต๊ะไว้ให้นั่งดูทีวี มีโต๊ะเขียนหนังสือ มีโต๊ะแต่งหน้านะคะ สวิตช์ไฟก็เปิดตรงนี้นะคะ เอาไว้แต่งหน้านะคะ
น้ำก็ให้ 3 ขวด
ในนี้ก็จะมี
ขวดนึงไว้ต้มเห็น
หนึ่งช่วย
ต้ม ไป
ปลั๊กไฟเป็น110โวลต์นะคะ
หม้อแกง
ใต้นี้ก็จะมีสตูให้ค่ะ
หมู
สตูไว้ที่นั่งนะคะก็
หมู
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น ราวตากผ้าหรือเปล่า นะคะ ก็รู้สึกว่าปลั๊กไฟจะมีเยอะมาก แต่เขาก็จะเขียนแจ้งว่าจะเป็น110โวลต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สวิตช์ปิดเปิดด้านหลังเฉยๆ ปึ้งไฟก็จะสว่าง นี่ไฟฉายฉุกเฉินนะคะ มันจะเสียบแบตไว้อะ นี่นะคะ แล้วก็เวลาเราเข้ามาที่นี่กุญแจเขาจะไม่ใช่คีย์การ์ดนะคะ เขาจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยดับเลยนะคะ ถ้าเราเข้ามาปุ๊บเราเอาคีย์การ์ดเสียบ ไฟก็จะติด ตู้เสื้อผ้า ก็จะมีผ้าห่มสำรองให้ เผื่อหนาวเนี่ยนะคะ มีรองเท้าให้ สองมีไม้แขวนเสื้อค่ะ เป็นด้านเดียวอีกด้านหนึ่งเป็นตัวหลอกตานะคะ ก็อันนี้ก็คือบรรยากาศห้องพักของโรงแรม ATAMI HOTEL นะคะ ที่มีบ่อน้ำพุร้อน ส่วนบ่อเอาไม่ใช่พูดผิดบ่อออนเซ็น ส่วนออนเซ็นถ้าใครสนใจก็ไปแจ้งชื่อที่ชั้น B1 นะคะ เขาก็จะจัดคิวให้ค่ะ ก็เท่านี้นะคะสำหรับห้องพัก ภายในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูล ให้คนที่สนใจที่จะเดินทางแล้วก็มาพัก จองที่พักห้องพัก ด้วยตัวเอง ได้ใช้ในการตัดสินใจมากขึ้นนะคะ เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ